ในคลิปที่2นะครับผมจะสอนวิธีการนะครับ Set up SketchUp BIM 2 นะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ มากมายเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้เราคลิกไปที่คำสั่งนะครับบริเวณนี้ไอคอน SketchUp BIM 2 นะครับ จากนั้นนะครับก็ถ้ายังไม่ได้ล็อกอินนะก็พิมพ์ username กับ password เข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาข้างในนี้ปุ๊บก็จะได้นะครับ ก็จะมี extension นะครับอยู่นะเรียงตรงนี้ครับ ในอนาคตเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ เราจะเพิ่มให้นะ ตอนนี้จะมี Quick BOQ ตรงนี้นะครับคือหัวใจสำคัญในการใส่ information ในการถอดปริมาณวัสดุ แล้วก็คิด Bill of Quantity นะครับหรือราคานะครับนะใบแสดงราคานะครับหรือสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ค่าดำเนินการทั้งหมดนะครับ ใครที่ต้องการรับเหมา ใครต้องการที่จะอยู่ในวงการก่อสร้างต้องรู้จัก BOQ นะครับ Bill of Quantity ซึ่งนะครับเครื่องมือตัวแรกที่เราจะเรียนรู้วันนี้นะครับ เรียกว่า Quick BOQ ครับ คลิกที่ Quick BOQ ครับ เราจะเห็นนะครับหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้เรียกว่า Quick BOQ นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปที่คำสั่งบริเวณนี้ครับ เรียกว่า Option คล้ายๆฟันเฟืองนะครับ Option คลิกที่ Option ครับ ก็จะมีหน้าต่าง Option แสดงขึ้นมานะครับ ให้เราตรงนี้ครับมาที่ General และมาที่คำว่า UI Language ครับ UI ก็คือ User Interface นะ ก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยหน้าจอเนี่ย User Interface ให้เรานะครับปรับ User Interface Language ก็คือภาษาของ User Interface ครับ ให้กลายเป็นภาษาไทย เมื่อได้แล้วนะครับ กด Apply ครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเป็นภาษาไทยครับ โอเค เราสามารถจะขยายเต็มหน้าจอได้ครับบริเวณนี้ครับ ขยายนะ นี่ครับ หรือให้เล็กลงครับ ดึงก็ได้ครับ คลิกซ้ายค้างไว้ คลิกซ้ายค้างไว้ ปรับขนาดได้นะครับ ตามความต้องการ เราสามารถปรับขนาดของแถวได้นะครับ หรือคอลัมน์ได้ด้วยนะครับ เอาแถวไม่ได้นะ แต่คอลัมน์ได้ คอลัมน์คืออย่างเงี้ยครับ แนวดิ่งอย่างเงี้ย ขยายได้นะครับ นี่ขยายได้นะปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเค แต่สำคัญตรงนี้ครับ เรามาเรียนรู้วิธีการปรับนะครับ ข้อมูลก่อนดีกว่านะครับ ในการทำงานครับ ตัวเลือกนะ Option ครับ คลิกปุ๊บ โอเค เรามาดูกันเลยว่ามันมี Option อะไรบ้างนะครับ ให้เราเลือกครับ เริ่มแรกคือภาษานะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ทศนิยมความยาวนะครับ ก็คือการวัดความยาวในโปรแกรมนะครับ BIM SketchUp BIM 2 เนี่ย Quick BOQ เนี่ย จะต้องการทศนิยมความยาวกี่หน่วย ผมขอทศนิยม2ตำแหน่งครับ ทศนิยมพื้นที่ครับ area ครับ ตารางเมตรครับ2ตำแหน่งครับ ทศนิยมปริมาตรครับ2ตำแหน่ง ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น1นะครับ หรือ3ตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับตามสบายเลย สกุลเงินต่อท้ายครับ ตรงนี้คือถ้าต้องการจะให้เป็นบาทก็พิมพ์บาทนะครับ ถ้าต้องการให้มีนำหน้าเป็นบาทก็เป็นบาท หรือเป็นดอลลาร์ หรือเป็นเงินต่างประเทศนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ ในกรณีนี้ผมจะลบออกครับ ไม่มีครับ ทศนิยมของหน่วยเงินครับ ให้เป็นจำนวนเต็มนะ ก็คือ0ถ้าต้องการมีหน่วยสตางค์ด้วยก็พิมพ์1นะครับ หรือ P2 ก็ได้แล้วแต่เราครับ ผมขอเป็น0นะ เพราะว่าอยากให้เงินเป็นจำนวนเต็มครับ โอเค กด apply ครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้จะมีปัญหานิดนึงตอนกด apply นะ เพราะว่าสกุลเงินต่อท้ายต้องมีคำอธิบายนะครับ ให้ทุกคนคลิกกดตรงนี้นะ กด space bar 1ครั้งครับ ตรงนี้ครับ กด space bar 1ครั้ง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดช่องว่าง เพื่อจะให้มันไม่มีตัวหนังสือนะครับจำให้ดีนะครับ ให้มีช่องว่างไว้1ช่องครับ ลองกด apply อีกทีครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราปรับค่านะในส่วนที่เป็นทศนิยมของการแสดงผลเรียบร้อยแล้วครับ ไปอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ครับ ตัวเลือกครับ และมาตรงตั้งค่าหน่วยพื้นฐาน โอเค หน่วยความยาวนะครับ เราต้องการให้มีพื้นฐานเป็นหน่วยอะไรครับ คนไทยต้องเป็นเมตรอยู่แล้วถูกไหมครับ หน่วยของพื้นที่ครับ เป็นตารางเมตรครับ แล้วก็หน่วยของปริมาตรครับ เป็นตารางไม่ใช่ลูกบาศก์เมตรครับ เมตรกำลังสามนะครับ ซึ่งถ้าใครไปทำงานต่างประเทศอาจจะเป็นฟุตก็ได้ ฟุตกำลังสามลูกบาศก์ฟุตนะครับ หรือเป็นนิ้วก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ แต่ละคนไทยครับ ผมขอปรับเป็นเมตรนะครับ ความยาวเป็นเมตร หน่วยของพื้นที่เป็นเมตรกำลังสองตารางเมตรครับ และหน่วยของปริมาตรเป็นเมตรกำลังสามหรือลูกบาศก์เมตรครับ ต่อไปครับไปที่เบ็ดเตล็ดครับ อื่นๆครับ เบ็ดเตล็ดตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในการทำงานนะครับ ไฟล์มันใหญ่มากนะครับ เราต้องระวังให้ดีณตอนนี้เอง SketchUp BIM 2 นะครับ เราพยายามพัฒนาให้ใช้กับงานขนาดเล็กและกลางนะครับ ในไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ การตรวจสอบข้อมูลเนี่ยต้องใช้โอ้โหแบบเวลานานมากนะครับ ไม่ว่าโปรแกรมใดๆ BIM นะครับ โปรแกรม BIM เนี่ยหรือโปรแกรมอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าไฟล์ขนาดใหญ่มากในการจะเช็คต่างๆเนี่ยนะครับ บอกว่ายากมาก คอมแรงแค่ไหนก็ไม่รอดนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยต้องระวังตรงนี้ให้ดีครับ เราจึงมีนะครับคำสั่งเรียกว่าค่าสูงสุดของโหมดไฮไลท์ คือเวลาเราในโปรแกรมนะครับ Quick BOQ เนี่ยเราสามารถจะตรวจสอบตำแหน่งของชิ้นงานได้ที่เราทำ BOQ นะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยถ้าเรามากเกินไปครับ มันจะรันไม่ไหวนะครับ ผมเลยเซตไว้ที่ 2,000 ก่อนนะครับ เปิด highlight mode ไหมนะครับ ผมแนะนำให้ปิดไว้ก่อน เพราะ highlight mode เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะเรียนรู้เองอีกทีนะครับ ให้ปิดไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันทำให้เครื่องหน่วงนะครับ ให้เราปิดไว้ก่อน แสดงคอมเมนต์ไหม ให้เราปิดไว้ก่อนครับ Show empty row ครับ ผมอยากทุกคนปิดไว้ก่อน ถ้าปิดไว้ก่อนนะครับ ทุกคนจะเข้าใจนะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะกระตุกนะครับ ให้เราปิดไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีว่าเพราะอะไรต้องปิดนะครับนะ โอเค เมื่อได้แล้วกด apply ครับ และตอนนี้ครับเราได้หน้าต่าง SketchUp นะครับ พร้อมกับ Quick BOQ ขึ้นมาแล้วครับ ถ้าต้องการพักหน้าจอครับ กดตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะ Minimize ปุ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ เรากดอีกทีครับ ขยายขึ้นมา Minimize ผมแนะนำนะครับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าทำงานอยู่ไม่ต้องปิดนะครับ พักหน้าจอไว้เฉยโอเค หรือบางครั้งนะครับ เราต้องการที่จะปิดครับ กดตรงนี้นะกาบาทครับ close เมื่อปิดแล้วครับ กดที่ Quick BOQ มันจะรันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกนะ และนี่แหละครับคือหน้าต่างนะครับ Quick BOQ ซึ่งจะช่วยในการใส่ information ลงไปในโมเดล3มิตินะครับ แล้วสามารถนับจำนวนคิดปริมาณนะครับ ทั้งปริมาตรความยาวน้ำหนัก ราคาด้วยนะ แล้วก็สร้างออกมาเป็น BOQ เลย ในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้นะครับว่ามันทำงานยังไงนะ บอกได้เลยครับชีวิตดีๆแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะใน Official Line ของเรานะครับ ซึ่งเราจะไม่จำหน่ายนะครับ ไม่มีจำหน่ายนะตัวนี้นะครับ เราจะแถมฟรีกับคอร์สอบรม SketchUp BIM 2 ของเราเท่านั้นนะครับ เราต้องการจะยกระดับการทำงานของประเทศไทยนะครับ ให้เข้าสู่ยุคของ BIM นะครับนะ ราคาของมันคือ 3,750 บาทนะครับ ในช่วง Pre-order เนี่ยเหลือแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ เรียน 2 วันออนไลน์อยู่ในกลุ่มถามตอบนะครับ คุ้มสุดๆเลยครับ